โอเคเดี๋ยว เราจะกลับไประนองกันนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กม18นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวก็ใส่ถุงมือนิดนึงเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาสกกันนะครับ ในช่วงเวลาที่มันเป็นกลางคืนนั่นแหละ
ไม่จริงใช่ไหม เรียบร้อยฮะ ไปละหนึ่ง ก็อย่าให้ได้ตามผมมาแล้วอย่าตามมานะ
โอเคเอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับผมก็จะมืดๆนิดนึงนะครับผม ก็สวัสดีเราอยู่กันในรายการ BLACKBIKE THAILAND อีกเช่นเคยนะครับ ตรงนั้นก็คือ cbr500r ของผมนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่มืดๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมกับ เส้นนี้สว่างมาเยอะแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเอาแบบมืดๆนิดนึงโอเคตอนนี้ก็ เช่า CBR 500เห็นไหม เนี่ยมีปีกแล้วนะ บินได้แล้วนะครับผม ก็จะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยว เราจะกลับไประนองกันนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กม18นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวก็ใส่ถุงมือนิดนึงเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาสกกันนะครับ ในช่วงเวลาที่มันเป็นกลางคืนนั่นแหละ <laughs> ใจไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะ มันจำเป็นต้องไปแล้วนะครับผมประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวก็ ไปเจอกันตีนเขาสกแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือใส่อะไรแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับ โอเคบ๊ายบาย
โคตรขี่ยากมากเลยผมบอกเลยนะครับผมเพราะว่าไฟตัว CBR 500นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะผมบอกเลยไฟมันโคตรต่ำอ่ะ แล้วมันดูไม่ได้ไกลนะครับผมต้องเปิดไฟสูง ถ้าหากว่าเราจะขี่ไวนะครับผมตอนนี้เรียบร้อย เฮ้ย500เหมือนกันว่ะ ให้ซะ เอาหน่อยแล้วกัน เฮ้ย500ผมจำท้าย500ได้นะครับผม เจ๊งผมมั่นใจว่าผมจำได้นะ โอเคเขาสก56กิโลนะครับผมเราก็จะถึงเขาสกกันแล้วนะครับผมอีก56กิโลเนาะ โอ้โหเสียงนี่ช่างดังเสียนี่อะไรนะครับผม โอ้โหพี่เอาขับไวว่ะ คืออันเนี้ยถ้าสมมติว่ามีคนถามผมว่าผมจะทำทำไมนะครับผมเพราะมันไม่ค่อยมีคนนะครับผมบนเขาสกนะถ้าผมทันเขาแล้วเขาขึ้นเขาสกพอดีนะครับ ผมจะเป็นอะไรที่โชคดีมากผมบอกเลยนะ ประมาณนั้นนะครับผม โอ้โหแมลงเข้าตาโคตรเยอะเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะบอกว่า GoPro 8นะครับผมการถ่ายช่วงกลางคืนนะครับผมมันจะไม่ค่อยสวยนะถ้าสมมติว่าภาพออกมาไม่สวย ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมถ้าหากว่ามันแย่มากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาออกละกันนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมถ้ามันแย่เกินนะ ถ้าสมมติว่ามันแย่เกินอ้าวเราติดไฟแดง เขาก็ไปหายดิเฮียลังกะโอเคด้านหน้านั้นก็จะเป็นทางไปเขื่อนราชประภานะครับผม ไปเขื่อนนั่นเองนะทุกคนเห็นไหมด้านหน้าป้ายใหญ่ๆเลย โอ้โหพี่ร้อยไปแล้วว่ะ ไฟเขื่อนหรือเปล่าเมื่อกี้ ถ้าไฟเขื่อนนี่แย่เลยนะคนละทางกันเลยนะ โอเคป้อย แมลง กลางคืนก็เสียคือแมลงมันเยอะนะครับผม นี่แหละก็เสียใหญ่ๆเลยนะ โอ้โห Holy fucking shit เฮ้ยพี่500เลี้ยวแน่เลยว่ะผมว่า เขาน่าจะแบบไปเที่ยวเขื่อนราชประภาไปถ่ายรูปอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ ไม่น่าจะมีหรอกแบบผมนะครับผมที่แบบ ขี่เล่นไปเรื่อยอะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้า ปิดก่อนนะ โอเคอีก2 กิโลขึ้นเขาสกแล้วนะครับผม ของจริงมาแล้ว ของจริงแล้วของจริงแล้วทีนี้ ไม่ได้มาเล่นๆแล้วนะครับผมตอนนี้นะขึ้นแล้วนะครับเป็นเรียบร้อย ขึ้นเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังอัดอยู่ไหมเนี่ย ตอนนี้มันยังเป็นวัดอยู่มันยังไม่ถึงทางขึ้นเลย แต่ก็นับแล้วนะครับผมตรงนี้นับแล้วนะ ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม เรียบร้อยฮะ ไปละหนึ่ง นี่คือขึ้นเขาสกเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะ โอ้ยทางดูทาง โอเคเราทันพี่กระบะแล้วนะครับ
โอ้โห ถอนเกียร์สรถร้องเลย โอ้โห พี่ใหญ่ โอ้ย โอ้ เชื่อโดด โค้งนะ อือหืออื้อหือ โอ้ยพี่ไม่ไหวเลย โอ้โหกวนโอ้ย ต้องไปแล้วแหละ โอ้โห โอ้โห ยาฮู ลืม <laughs> โอ้โห
ก็อย่าให้ได้ตามผมมาแล้วอย่าตามมานะ
โอเคครับผม ทุกคนอาจจะแปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้นไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะย้อนให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็คือ สิ่งแรกเลยนะครับผม ผมขับมานะครับผมตอนนั้นผมก็แซงรถทัวร์นะครับผมการปล่อยควันใส่ผมใช่ไหมทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับผม แล้วอยู่ๆผมได้กลิ่นขึ้นมานะครับผม กลิ่นประมาณแบบ หนูตายแบบเป็นสิบสิบตัวประมาณนี้นะครับผมกลิ่นแรงมากแบบนั้นเลยนะครับผม มันทำให้สติผมค่อนข้างหลุดไปนะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็ซิ่งกระจายเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมคิดแค่ว่าขอให้ผมผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะสติผมจะได้กลับมาด้วยนะครับผมแล้วก็แบบ ถ้าผ่านไปได้มันก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับผมอยากลงเขาสูงให้มันไวๆ แล้วประมาณนั้นนะครับผม ก็ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับผมแต่ถามว่าจริงๆสติผมก็ยังมีนะครับผมขับรถได้ปกติดีทุกอย่างนะครับผมแค่ เสียวสันหลังวูบวาบก็แค่นั้นนะครับผม ประมาณนั้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นคลิปไปนะครับผมนั่นแหละคือสิ่งที่ผมเจอมานะครับผม อยากจะบอกว่า มันเขาศกไม่น่าขึ้นนะครับผม <laughs> สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะขี่รถในตอนกลางคืนนะครับผมแล้วอยู่ๆจะต้องผ่านเขาศกนะผมแนะนำเลยนะว่าไม่ ห้ามเด็ดขาดนะครับผมไม่ดีนะ แต่เหมือน รถมอเตอร์ไซค์อะครับผมว่ายังไงมันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นง่ายอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับผมแต่สำหรับรถที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมรถกระบะรถอะไรแบบนี้นะครับผม ถ้าคุณมั่นใจในสติตัวเองหรือ รับความเสี่ยงต่างๆที่เจอได้คุณก็ไปเลยครับผม
โอเคตอนนี้ก็ ผมพักไปนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้เพราะว่า ใจมันวิวๆนะครับผม <laughs> ก็ผ่านเขาสกกันมานะครับผมภาพบนเขาสกทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่ามันโคตรวังเวงเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็รอไฟแดงกันอยู่นะครับ โอเคไปกัน เลยนะครับอุ้ย
โอเคตอนนี้ น้ำมันก็แลบเป็นเรียบร้อยนะครับผม ผมก็ถึงพอดีนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายโย่ไปเลยจ้าบ๊ายบายจ้า วู้ฮู้ <laughs> โอเคไปแล้วครับผม